ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
มีใครอยากลองใช้ชีวิตแบบโจรบ้างไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ผมเชื่อนะฮะว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินนิทานนะครับเรื่องที่มีชายชราคนหนึ่งนะครับที่นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับแปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อแต่อย่างใดนะฮะแล้วก็มีเศรษฐีนะครับคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเดินมานะฮะแล้วก็มาคุยกับชายชราที่นั่งตกปลาคนนี้นะครับว่าทำไมถึงไม่ซื้อเรือนะครับเพื่อที่จะออกทะเลไปแล้วก็จะได้จับปลาได้เยอะๆนะครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยบทสนทนาจะจบลงนะฮะด้วยการที่ชายที่นั่งตกปลาถามว่าการที่เราออกเรือไปไกลๆนะฮะจับปลาได้เยอะๆสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะได้มาซึ่งอะไร ซึ่งเศรษฐีก็บอกนะฮะว่าก็พอออกเรือไปนะฮะจับปลาได้มากขึ้นเราก็จะได้มาซื้อเรือที่ใหญ่กว่านะฮะออกไปมหาสมุทรนะครับเพื่อที่จะจับปลาได้เยอะนะฮะแล้วก็จะได้มีเงินมีทองมากมายนะครับซื้อของที่เราอยากได้ แล้วก็สุดท้ายนะฮะเราจะได้มีเวลามาทำสิ่งที่เราชอบซึ่งชายชราที่ตกปลาก็บอกว่าก็สิ่งที่เขาชอบก็คือการนั่งตกปลานี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะขวนขวายนะครับเราจะดิ้นรนนะครับเราจะลำบากไปทำไมนะฮะเพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยความสุขเล็กๆเนี่ยมันก็อยู่ตรงหน้าของเรานี่เองนะครับ เวลาที่ฟังนิทานเรื่องนี้นะฮะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหชีวิตแบบนี้มันจะมีจริงเหรอนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยแม้เราจะเคยได้ยินได้ฟังนิทานเรื่องนี้มาหลายรอบนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดจากวงจรของการที่เราจะต้องเก็บเงินซื้อเรือนะฮะเพื่อที่จะออกเรือแล้วก็จับปลามาได้มากขึ้นเพราะว่าพวกเราทุกคนนะฮะน่าจะรู้สึกว่าการนั่งตกปลาอย่างเดียวนะครับมันไม่ช่วยให้เราอิ่มท้องนะฮะไม่ช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมีในสิ่งที่เราอยากได้ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่รู้สึกแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็ยังเก็บเงินซื้อเรือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะเผอิญว่าผมเนี่ยไปเจอเรื่องราวของชายตกปลาในชีวิตจริงนะครับก็เลยอยากที่จะมาเล่าสู่กันฟังผู้ชายคนนี้เป็นใครนะฮะแล้วการตกปลาของเขาเป็นแบบไหนไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ผมได้ไปรับชมจากรายการเจาะใจนะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยแวบเดียวนะฮะ30 ปีแล้วนะครับโอ้โหเป็นรายการที่อยู่มาอย่างยาวนานจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในรายการคุณภาพที่ไม่ดราม่าไม่มอมเมาใครๆไม่มอมเมาผู้ชมนะฮะมีสาระมีคุณภาพมากมายทีนี้เรื่องราวในวันที่ผมชมนะครับเป็นเรื่องที่เขาเชิญผู้ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งเคยมาออกรายการเจาะใจนี้แล้วนะครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่วิ่งตามกระแสนะฮะเขาเบื่อกับชีวิตที่ทุกคนเนี่ยต้องเข้าโรงเรียนนะครับพอจบจากการเรียนการศึกษาในระบบเสร็จนะฮะก็ต้องเข้ามาทำงานในระบบซึ่งสำหรับเขาเองนะฮะก็คือการไปทำงานโรงงานนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะยังต้องมีเรื่องของการที่บริโภคอุปโภคนะฮะทุกอย่างเนี่ยตามระบบตามแฟชั่นตามเทรนด์หมดเลยเขารู้สึกว่าชีวิตแบบนั้นไม่ใช่ชีวิตแบบที่เขาต้องการเขาก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตแบบอิสระอย่างที่เขาคิดว่านี่คือชีวิตที่เขาอยากจะได้ ผู้ชายคนนั้นนะครับมีชื่อว่าคุณโจรจันไดนะฮะซึ่งเขานับได้ว่าเป็นต้นแบบนะของคนจนผู้ยิ่งใหญ่เลยนะครับแต่จะเรียกว่าจนซะทีเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่รวยความสุขนะฮะรวยประสบการณ์ ข้อคิดจากเขานะฮะข้อหลักสำคัญเลยเนี่ยก็คือเขาบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้สะสมทรัพย์สินเงินทองนะฮะแต่ว่าเขาสะสมความสุขแล้วก็ประสบการณ์ เขาบอกนะฮะว่าตัวเขาเองเนี่ยให้คุณค่ากับประสบการณ์มากๆเขามีประสบการณ์ตั้งแต่การที่นอนกลางดินกินกลางทรายนะฮะนอนกลางทุ่งนานะครับนอนในบ้านดินซึ่งถือว่าเป็น สิ่งที่เขาเนี่ยริเริ่มนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ ตั้งรากฐานนะฮะหรือว่าต้นแบบของบ้านดินเลยก็ว่าได้นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายังมีประสบการณ์ในการนอนโรงแรมแบบ5ดาว6ดาวมาแล้วด้วยนะฮะจากการที่เขาถูกเชิญไปบรรยายนะครับอย่างเช่นไปต่างประเทศนะฮะคนที่เชิญเขาไปเนี่ยก็ให้นอนที่โรงแรมแบบดีๆหรูๆเลยซึ่งเขาบอกว่ามันก็คือแค่การนอนเท่านั้นเองนะฮะพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเตียงนอนเหล่านั้นมันก็หายไปนะครับแต่ว่าเขาได้ประสบการณ์มานะฮะแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากการนอนปกติแต่อย่างใด แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะฮะที่ทำให้โจรจันไดเนี่ยได้รับการพูดถึงนะฮะก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเขารู้สึกเบื่อนะฮะกับระบบต่างๆนะฮะการศึกษาต่างๆที่เขาเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะเขาเคยจบออกมาแล้วก็ ไปทำงานตามร้านอาหารนะครับทำงานตามโรงงานนะฮะสุดท้ายเนี่ยเขาค้นพบนะฮะว่าเราทุกคนเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องจักรเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะฮะที่ต้องทำงานนะครับเพื่อที่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องซื้อน้ำมันนะฮะเพื่อมาหยอดนะฮะหรือว่ามาเติมเพื่อให้เราสามารถที่จะมีแรงไปทำงานได้ต่อ เขาบอกว่าการใช้ชีวิตแบบนี้นะฮะมันโอ้โหเดือนชนเดือนมากๆเลยนะฮะได้เงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำนะฮะก็หมดแล้วนะครับแทบจะไม่เหลือเงินสำหรับครองชีพเลยแถมนะฮะยังต้องเสียเวลานะครับกับสิ่งที่เราควรจะใช้ไปนะฮะกลับกลายเป็นต้องเสียเวลาวันหนึ่ง8ชั่วโมง10ชั่วโมงในการทำงานเพียงเพื่อจะหาอะไรมาประทังชีวิต เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะต้องประทังชีวิตแค่นี้นะฮะเขาก็สู้ออกไปแบบผลิตปัจจัย4ด้วยตัวเองดีกว่านะครับไปหาที่สงบสงบนะฮะในการปลูกผักเลี้ยงปลานะครับอยู่แบบพอเพียงนะฮะแค่นั้นเองนะฮะเขาบอกว่าใช้เวลาวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง4ชั่วโมงนะฮะไม่ถึง2ชั่วโมงด้วยซ้ำนะฮะออกไปปลูกผักนะฮะกลับมาก็สามารถที่จะนอนพักผ่อนได้แต่สุดท้ายก็มีกินเหมือนกันนะครับแทนที่จะต้องไปซื้อนะฮะมะเขือเทศเนี่ยโลนึง20บาทเขาบอกว่าปลูกเองนะฮะโอ้โหโลนึงเนี่ยไม่ถึง5บาท10บาทซะด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็สามารถมีกินไปได้นะฮะเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะครับไม่จำเป็นเลยนะฮะที่จะต้องไปทำงานนะฮะแล้วก็มาจ่ายเงินนะฮะเพื่อที่จะซื้อของในมูลค่าที่มันแพงกว่าความเป็นจริงเขาบอกนะฮะว่าการใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยมันค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยนะฮะเพราะว่าหลายสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจ่ายให้กับค่าแพคเกจจิ้งนะฮะจ่ายให้กับค่าการตลาดทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงขนาดนั้นเลยนะฮะเราสามารถที่จะผลิตหลายสิ่งหลายอย่างได้เองนะครับแล้วก็เรามีเวลาที่จะได้ทำในสิ่งที่เรารัก คุณโจนนะฮะปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นเจ้าของนะฮะบ้านพันพันนะฮะซึ่งก็คือพันที่เป็นพรรนนะฮะที่แปลว่า ป่านะฮะหรือว่าพืชนะฮะแล้วก็อีกพันหนึ่งก็คือพันที่แปลว่า สายพันธุ์ต่างๆนะฮะซึ่งเขาเนี่ยเก็บสะสมพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการ แจกจ่ายนะฮะไปให้กับคนที่มีหัวใจเดียวกันกับเขานะฮะในการที่จะปลูกผักกินเองนะฮะทำสวนครัวแบบพอเพียงแบบนี้นะครับเขาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะมากรวมถึงจัดกิจกรรมต่างๆนะฮะเพื่อที่จะให้ความรู้กับคนที่ต้องการไปดำเนินชีวิตในแบบของเขานะฮะเขาสอนนะฮะในการทำการเกษตรนะครับสอนสร้างทำบ้านดินต่างๆนะฮะเพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ชีวิตได้อย่างไม่ฟุ่มเฟือยนะครับสิ่งเหล่านี้นะฮะเขาบอกว่ามันเป็นความสุขของเขานะฮะแล้วก็เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องตามกระแสตามแฟชั่นแต่อย่างใดเลยซึ่งถือว่าเป็นบุคคลนะฮะที่ผมฟังแล้วนะฮะก็ทำให้นึกถึงนิทานเรื่องชายตกปลาอย่างที่เล่าไปในตอนต้นนะครับ สำหรับตัวผมเองนะฮะเอาจริงก็คิดว่าคงไม่สามารถที่จะออกจากงานประจำเพื่อไปปลูกผักเลี้ยงปลาแบบเขาได้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาไปปรับใช้นะฮะก็คือเรื่องของการที่เราอาจจะพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นความฟุ่มเฟือยนะฮะเราก็สามารถที่จะงดนะฮะหรือว่าเว้นได้นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเราอาจจะมองหาความสุขรอบๆตัวของเรานะฮะโดยที่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งตามกระแสนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่จำเป็นนะฮะที่จะต้องเหนื่อยเกินไปนะฮะในการที่จะผลิต หรือว่าหาเงินไปแลกน้ำมันนะฮะเพื่อที่จะมาเติมให้ตัวของเราเนี่ยสามารถที่จะดิ้นรนต่อไปได้ในวันรุ่งขึ้น คุณโจนเขาบอกนะฮะว่าเราสามารถมีชีวิตง่ายๆได้โดยการออกแบบชีวิตใหม่ทำสิ่งที่ชอบแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าให้อารมณ์นำชีวิต อารมณ์คือสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบทุกครั้งที่เราจะซื้อของนะฮะให้ถามตัวเองว่าเพราะชอบหรือจำเป็นถ้าซื้อเพราะชอบก็วางแล้วก็เดินหนีนั่นไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกสิ่งที่ยั่งยืนให้เลือกสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตของเราเท่านั้น ซึ่งคุณโจนก็บอกนะฮะในการที่จะทำแบบนั้นได้นะครับเราจำเป็นต้องมีสตินะฮะเพราะว่าสติเนี่ยคือเหตุแล้วก็ผลถ้าเกิดว่าเราให้สตินำชีวิตไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ทุกอย่างนะฮะมันจะง่ายจะเบาแล้วก็สงบราบรื่นอย่างเสมอครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนจากคุณโจนจันไดเขาบอกไว้ว่า ชีวิตต้องง่ายถ้าชีวิตยากแสดงว่ามันผิดครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.